นั่งให้สบาย นะเรื่องของมรณานุสติกับเรื่องของการเจริญภาวนามันเรื่องเดียวกันนะ มันเรามาฝึกเจริญภาวนาไปด้วยนะเดียวกันก็เรียนรู้กัน วิธีการ เตรียมใจนะ เวลาจะต้องเผชิญกับความตายหรือญาติ ผู้เป็นที่รักทั้งหลายจะต้องพลัดพรากจากกันไปอย่างเงี้ยนะ นี่ที่ยิ่งถ้าพวกเราเนี่ยดูแล้วก็ อายุมากๆกันแล้วทั้งนั้นนะรุ่นนี้มีวัยรุ่นมาสักคนเนี่ยนะ แปลว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวพอสมควรแล้วนะ ผ่าน การพลัดพรากจากกันกับญาติพี่น้องมาหลายรายแล้วนะหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงในรุ่นเดียวกันก็ ไปกันหลายหลายคนแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นตชด.มาสร้างพระใหญ่อยู่ ในวัดเนี่ยนะ ก็จะมาทำบุญที่นี่ทุกปี และทุกปีที่มาก็จะหายไปทีละ2 คน3 คน4 คน ทำไมมาตอนนี้คนที่จากไปมีมากกว่าคนที่เหลืออยู่ที่มาทำบุญกันนะตอนนี้ ผ่านมาหลายปีเพราะแต่ละคนก็60 70 80กันแล้ว นะของเราเองก็จะเป็นอย่างนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว นะแล้วเราจะรู้สึกได้อย่างหนึ่งทำไมมันผ่านไปเร็วจังว่าอย่างเงี้ยนะ ยอมรู้สึกได้ไหมว่า ถ้ามองไปที่ลูกหลานแล้วมีความรู้สึกว่าทำไมเขาเด็กจัง หรือไหมเอ๊ะทำไมนี่ต้อง20แล้วทำไมดูหน้าตาเด็กจังแปลว่าเราแก่มากแล้ว แค่นั้นแหละ นะ เป็นอย่างนั้นนะ หรือถ้ามองคนที่วัยเดียวกันใกล้ๆเนี่ยเรายังรู้สึกว่ายังสวยยังหล่ออยู่ นี่แปลว่าเราแก่มากแล้วเหมือนกันนะเพราะถ้าเด็กมันจะมองคนอายุ40 50โอ้ทำไมแก่จัง นะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดเรามองคนอายุ50 60จะรู้สึกว่ายังสาวยังหนุ่มยังหล่อยังสวยอยู่นี่แปลว่าเราก็อายุมากแล้ว นะหรือถ้าวันนี้ นะ ออกเดทกับคุณหมออยู่บ่อยๆนะหมอนัดที่ไรก็ไปทุกทีหมอที่ไรก็ไปทุกทีเนี่ยแปลว่าอันนี้ใกล้แล้วนะ อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมไว้แล้วแหละเพราะอะไรเพราะความเกิดความตายนี่เรื่องเดียวกันนะ ถ้าไม่เข้าใจความตายก็เราก็จะเกิดอยู่อย่างนั้นแหละนะไม่จบไม่สิ้นนะทุกข์อยู่ไม่จบ นะอันนี้แล้วนี่เป็นภาวะปกติ นะ คนก็พยายามเรียนรู้เรื่องของความตายกันมายาวนาน นะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจกันแล้วก็ในแต่ละศาสนาในแต่ละลัทธิอะไรเขาก็ สอนในเรื่องความตายกันแตกต่างกันไปนะ บางกลุ่มก็ไม่เชื่อว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่ตายแล้วก็จบ นะบางกลุ่มเชื่ออย่างนั้นนะบางกลุ่มก็เชื่อว่า ตายแล้วก็ ไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้านะคือบางลัทธิศาสนา นะ มีชีวิตนิรันดรอะไรเงี้ย นะ ได้รับการไถ่บาปไถ่โทษอะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ทางกลุ่มก็เชื่อว่ามีการเวียนว่ายตายเกิดเคยเกิดเป็นสัตว์ ชาติต่อไปก็จะเกิดเป็นสัตว์อีกเงี้ยนะฮะ นะหรือ นะ แม้จะเปลี่ยนเป็นจากสัตว์เป็นมนุษย์มนุษย์เป็นสัตว์อะไรแต่ก็จะไม่มีวันสิ้นสุดมันก็จะเกิดกันอยู่อย่างนั้นนะทุกภพทุกชาติไปนะบางลัทธิก็เชื่ออย่างนั้น นะหาที่สิ้นสุดไม่ได้นะ แล้วของพุทธเราเชื่อว่าอะไรอ่ะ เราเชื่อเรื่องของวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดเราเชื่อกันว่าชีวิตหลังความตายมีอยู่ เราเชื่อว่าชีวิตในภพชาติต่อไปขึ้นอยู่กับกรรมที่เราทำในปัจจุบันนี้ด้วย เป็นส่วนใหญ่เลย 80% นะที่จะส่งผลให้เราเกิดมามีรูปร่างหน้าตามีสภาพจิตแบบไหนเนี่ยอยู่กับอดีตกรรมที่เราเคยกระทำมาด้วย นะ เราเชื่อว่าไอ้ที่เรามา นะมีรูปร่างหน้าตาอยู่อย่างเงี้ยนะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้รับ นะสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันไปมีครอบครัวที่แตกต่างกันไปล้วนแล้วแต่เกิดจากผลแห่งกรรมเก่า ที่ส่งผลส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะที่ส่งผลด้วย นะ เพราะว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราเชื่อกรรมเก่าทั้งหมดนะ กรรมเก่าส่วนหนึ่งโดยเฉพาะอัตภาพร่างกายของเราเนี่ย กายภาพของเราทั้งหมดเนี่ยอันนี้แน่นอนนะเป็นผลแห่งกรรมเก่า นะที่ส่งผล ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็กรรมใหม่นี่แหละ นะกรรมใหม่คืออะไรไปทำศัลยกรรมมันก็เลยหน้าตาสวยกว่าเดิมเนี่ยนะอันนี้กรรมใหม่ นะไม่ใช่กรรมเก่านะ หรือใช้ชีวิต ฟุ่มเฟือยซะจนเกินเหตุนะเมาหัวละน้ำอยากกินอะไรก็กินก็เลยแก่เร็วเงี้ยอาการแก่เร็วหรือป่วยมีโรคประจำตัวไอ้พวกนี้กรรมใหม่นะไม่ใช่กรรมเก่า นะที่มันส่งผลอยู่เงี้ยต้น นะ และไอ้สิ่งที่เราสั่งสมเนี่ยทำอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นอาจินกรรมนี่แหละมันก็ส่งผลต่อไปในภพชาติต่อไปด้วยว่าต่อไปเราจะเกิดเป็นอะไร จะมีสภาพกายเป็นยังไงจะมีสภาพจิตเป็นยังไงเนี่ยอันนี้หยุด เป็นเรื่องของกรรมในชาตินี้ที่มันจะส่งผลต่อไปในภพชาติต่อไปแล้วเราก็เชื่อกันว่า เราสามารถที่จะยุติการเกิดการตายได้ นะถ้าเราฝึกฝนตัวเองจนกระทั่งเข้าใจถึงเรื่องของกฎธรรมชาติทั้งหมด เราเชื่อกันว่า นะเราทุกคนเกิด ตายเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ได้ก็เพราะเหตุว่านะเรา ยังมีตัณหา นะ มีตัณหาเป็นเชื้อที่พาให้เราไปเกิด นะฮะ ทำให้เราต้องเป็นแรงผลักดันให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วถ้าเราสามารถที่จะดับตัณหานั้นได้ ก็แปลว่าเราจะหยุดการเกิดได้นะอันนี้คือสิ่งที่ นะ เป็นความเชื่อในแบบพุทธนะเพราะฉะนั้น นะเดี๋ยวพวกเราจะเรียนรู้กันในคอร์สเนี้ยทั้งหมด นะ โดยเฉพาะก่อนตายควรจะวางใจยังไงควรจะปรับใจยังไงตายไปแล้วควรจะทำอะไรได้อีกอะไรเงี้ยนะ กระบวนการทั้งหมดก็คงจะได้เรียนรู้กันนะเอาละอาตมาจะพูดแค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นโยมก็ฝึกฝนตัวเองไปนะโดยเฉพาะเรื่องของกรรมฐานก็มีอยู่ด้วยนะเพราะเราเชื่อว่าการตายอย่างมีสตินั่นแหละคือการตายดีนะ ไอ้คำว่าตายดีในพุทธศาสนาคือตายอย่างมีสติไม่ใช่ตายอยู่ในห้อง ICU มีหมอมีพยาบาลคอยดูแลเต็มที่ไม่ใช่นะ ถ้าตายอย่างมีสติได้ตายตามความปรารถนาของตัวเอง อยากจะไปตายที่บ้านแล้วก็ ไปนอนอยู่ที่บ้านมีลูกหลานห้อมล้อมดูแลอย่างดีเนี่ยตายดี ในความหมายที่ในแบบพุทธเราในความหมายแบบชาวบ้านเรานะ ว่าอันนี้ก็ต้อง ไปฝึกฝนตัวเองแล้วก็ไปเตรียมพร้อมให้ดี นะ เอาละขออนุโมทนาบุญกับคณะวิทยากรนะ วิทยากรหลักก็มีคุณ สุนิตาหอมกลิ่นนะคุณจิ๊บชื่อจริงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว นะที่จะมาช่วยกัน แล้วก็อันนี้ด้วยเหรอ <laughs> คุณนัทเนี่ยนะ อันนี้เป็นวิทยากรจำเป็นที่จะช่วยกันอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าจะเสร็จงานนะแล้วก็ อาตมาก็จะลงมาช่วยด้วยนะช่วงบรรยายนะ ขออนุโมทนาเดี๋ยวเราจะได้ เข้า สู่กิจกรรมต่อไปกันเนาะ